สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำให้รู้ว่าวิธีการทำวิธีการดูว่าใครติดตามเราบ้างนะคะ แอปที่เราต้องใช้ก็จะมีแอป Google Chrome หนึ่งเดียวเลยแอป Google Chrome แล้วก็เมื่อเราเสร็จแล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็พิมพ์ไปว่า youtube.com นะคะ youtube.com นะ ก็เข้าไปเลย ก็ให้กดตรงนี้ ตรงสีเอ้ยตรงจุด3จุดข้างบนสุดเลย ตรงนี้กดไปก็กดคำว่าขอเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะคะกดไปเลยนะคะเดี๋ยวขอพักตอนนี้แป๊บนึงนะคะพอก็เรากดไปที่ตรงนี้กดเลยคลิกไปที่ตรงนี้ขีด3ขีดตรงนี้นะคะถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็กดที่ช่องของฉัน จากนั้นเมื่อเราเห็นแล้ว อันนี้คือวิดีโอที่ชอบนี่ก็วิดีโออัพโหลดของเรานะ แล้วก็มันจะมีมันจะเขียนตรงนี้ว่าติดตาม5คน ให้เรากดไปนะคะแล้วก็จะรู้ว่าใครติดตามเราบ้าง อันนี้ของเรามันไม่แสดงนะคะว่าใครติดตามเราบ้าง แต่ทำไมในนู้นมันเขียนว่ามีผู้ติดตาม5คนนะแต่นี่มันเขียนผู้ติดตามหนึ่งไงนี่นะคะนี่ก็คือวิธีการดูว่าใครติดตามเราบ้างนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ